คุณครับพระขุนแผนรุ่นแรกหลวงปู่ขันวัดมงคลโสภิตอายุ100ปีปัจจุบันนี่หลวงปู่ขันท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้วแต่ทว่ามีของดีของวิเศษของทิพย์ที่ท่านฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากไว้ให้ลูกศิษย์หลานศิษย์ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์มีบารมีต้องกันกับท่านแม้เกิดในยุคสมัยที่ไม่ได้พบเจอธาตุขันธ์ของท่านแต่ก็มีดวงจิตของท่านมีของวิเศษของท่านมอบฝากเอาไว้ให้ผู้ที่รู้คุณค่าอย่างพระขุนแผนรุ่นแรกองค์นี้นี่ในมือผมนี่ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นพิมพ์โบราณหนาๆหน่อยโอ้พระเนื้อหนามากครับเนื้อก่อนองค์นี้เนื้อเขียวเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคเกี่ยวลาภหมายความว่านอกจากเมตตามหาเสน่ห์เต็มเปี่ยมเต็มคุณแล้วก็ยังมีเรื่องของเมตตามหาโชคโภคทรัพย์ผนวกเข้าไปอีกเรียกว่าบูชาหนึ่งองค์องค์เดียวเท่านั้นได้ทั้งเสน่ห์ได้ทั้งเรื่องของเงินทองทรัพย์สินทีนี้มาดูด้านหน้าองค์พระเป็นรูปพระขุนแผนคือพระพุทธเจ้าเสด็จประทับบนหลังไก่อ้าวไก่นี่โบราณท่านบอกว่าทำมาหากินดีค้าขายดีธุรกิจการค้าดีแปลความว่ามีพระขุนแผนหลวงปู่ขันองค์นี้ประทับไก่โชคลาภดีค้าขายดีธุรกิจดีเมตตามหานิยมดีอีกแน่ดีซ้อนดีซ้อนดีซ้อนดีเข้าไปพิมพ์โบราณพระเณรช่วยกันกดพิมพ์เองแม่พิมพ์โบราณพลิกดูแหมเนื้อหนาดีจังเนื้อองค์พระหนาดีจังท่านกดพิมพ์พระชนิดที่ไม่หวงเนื้อเลยเนื้อนี่ก็เป็นผงวิเศษประกอบด้วยมวลสารว่านยาผงวิเศษนานาประการอันขึ้นต้นด้วยบทเมตตามหาเสน่ห์ทั้งสิ้นคุณพลิกดูด้านหลังหน่อยโอ้โหตะกรุดเงินคู่มีความหมายว่ามีเงินมีทองมีคู่ครองแนบเคียงกายตะกรุดเงินคู่นี่สำคัญนะครับอ้าวแล้วก็ยังมีด้ายสายสิญจน์เสกซะอีกสายสิญจน์นี่ร่วมจิตร่วมใจมีตรายันนะเข้าหาประทับเอาไว้ด้วยโอ้สวยงามแบบโบราณโบราณถ้าชอบพระสวยงามแบบโรงงานทำอ้าวผ่านได้เลยแต่ถ้าคุณชอบพระเข้มขลังทรงพลังพุทธคุณสวยงามแบบโบราณโบราณองค์นี้เลยพระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงปู่ขันคุณมีกล้องส่องพระไหมถ้ามีหยิบขึ้นมาหน่อยส่องดูเนื้อหามวลสารหน่อยโอ้โห ผงระยิบระยิบเนื้อหามวลสารว่านยาผงเสน่หาเยอะแยะมากมายส่องดูรู้เลยว่าพระองค์นี้มวลสารล้นเปี่ยมเต็มที่เลยส่องดูรู้เลยว่าพระองค์นี้ด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็แฝงด้วยคุณวิเศษมากมายหลวงปู่ขันท่านทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวช้านานเป็นระยะเวลาแรมเดือนจึงนำพระมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัดอีกเป็นการเพิ่มพลังถ้าชอบของดีถ้าชอบของแรงถ้าชอบของทรงเสน่ห์แบบโบราณโบราณพระขุนแผนรุ่นนี้ของหลวงปู่ขันพิมพ์โบราณนั่งไก่นี่แหละครับเป็นของดี ของแท้ของโบราณพุทธคุณสูงสวยงามเข้มขลังทรงพลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดครับ